สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้พิมจะพาไปดำน้ำใกล้กรุงเทพ ที่อ่าวแสมสาร ตามหาถ่ายรูปกับน้องนีโม่ ไปชมกันได้เลยค่ะ
เขาออกไปดำน้ำแล้วค่ะ
ครับ
กัปตันของเรา <laughs> วันนี้
ก็เดี๋ยวเราจะไปประมาณสัก3 จุดครับพี่
ค่ะ
มีหลักๆก็มีถ่ายรูปก่อนสถานที่สวยถ่ายรูปก่อน
จ้ะ
ได้แล้วก็มีเป็นจุดน้ำตื้นนะ จุดน้ำตื้นก็เป็นถ่ายรูปกับฝูงปลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทดสอบอุปกรณ์พวกอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปหาน้องนีโม่กัน
ค่ะ มาถึงแล้วค่ะจะลงเรือนะคะ
คลื่นแรงเหมือนกันนะ
สมาชิกเราวันนี้มี4 คนนะคะ พร้อมไหมเอ่ย
จ้า
พร้อมไหมคะ ทำไมคะทำไมหันหลังให้กล้องอะคะพร้อมไหม
อ๋อเปล่า
ทำหน้าสิ เรือลำไหนคะพี่ ลำนี้นะ
ถ้าเริ่มใช้บริการได้ก่อน ใช้เวลาเดินเรือประมาณ15 นาทีครับ ใช่ครับ
นี่คือจุดแรกที่เราจะไปดำน้ำกันนะคะ อันนั้นลงตรงนี้เลยนะ
จับตัวมันเลยสวนมาตากเลยก็ได้ครับ
อ๋อนี่ปลาลายเสือนี่
ตอนนี้พวกชายหาดพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะห้ามขึ้นเลยครับ
อ๋อ
เขาจะมีพวกเต่านะครับขึ้นมาวางไข่เราไม่รู้ไงพี่ว่ามันอยู่ตรงไหนเขาเลยฝากห้ามเลยดีกว่า กันไว้ดีกว่าแก
ค่ะ
เพราะบางทีเต่าเขามาวางไข่ปุ๊บเขากบเลย
อืม เป็นไงคะ
เราขึ้นได้แค่ชายๆนะได้อยู่ครับ
กลางค่ะ
น้ำเข้าหูด้วยค่ะ
<laughs> ตรงนี้จุดแรกนะครับจุดแรก
ค่ะ
นี่คือผมจะถอดท่อนะครับเราใช้การกั้นหายใจเอานะครับ หน้าเรานะครับมองกล้องเหมือนเดิมนะครับ ลงไปกั้นหายใจอึ๊บนะครับ ไม่เป่าฟองอากาศถ่ายรูปไม่ยิ้มนะครับกดซ้ายแกหน้าตัวปลานะครับ2 นิ้วนะครับ กดไลค์ mini heart แค่หน้าอย่างนี้พอไม่ต้องไหว้ต่ออะไรเลยครับทีมงานก็จะรอรับเราอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราไม่ไหวเราทำอย่างนี้นะครับทีมงานก็จะ
ไปดูนีโม่กันนะคะ
นี่เราจะตามล่าหานีโม่
ลอยตัวเฉยๆไม่ตรงนั้น
นี่ครับคนแรกของเรา
พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวประมาณสัก3 วันครับเดี๋ยวพาขึ้น
<laughs>
1 2 3ไปครับ
ที่อยู่ในกระมังนี่เป็นที่มันป่วย มีตัวใหญ่อยู่ข้างใน
เขาจับแยกไว้
ตัวใหญ่จะอยู่ข้างใน
อืม
ตรงนี้จะเป็นที่ป่วยตรงนี้เขาเพิ่งให้อาหารเนี่ย
อืม
เอาละ
แล้วเขาไปเอาไปจากไหนเต่าเนี่ยพูดถึง
จากเกาะแล้วครับ เอาขึ้นมาแบบเป็นไข่
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าชายหาดเขาจะห้ามขึ้น
อ๋อมัน
มันมีเต่าขึ้นมาวางไข่
มาวางไข่ไงใช่ไหมแล้วก็ เอาเป็น
เพราะว่าถ้าปล่อยเขา ฟักเองธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่จะรอดเขาน้อยมาก
น้อยใช่
พอฟักมาแล้วปุ๊บไหนจะลงน้ำอีกไหนจะเจอนกไหนจะ
จบทริปแล้วนะคะวันนี้
พวกอุปกรณ์นี่ผมก็คือต้องเอากลับไปนะครับด้านบนเลยครับ
สนุกมากค่ะ ใกล้เนาะจากเมื่อตะกี้ คุยกันแป๊บเดียวเองถึงแล้ว
ใช่ครับ 13,000จะอยู่ได้20 คนนะก็ตกคนละ600-700 บาท
อ๋อนี่เป็นบ้านพักเหรอ
โฮมสเตย์ อ๋อโฮมสเตย์ละ13,000
หย่อนขวาเลย
จบแล้วนะคะที่ของวันนี้ดำน้ำ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ ดำน้ำเป็นแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ทางจะไม่รอดตอนแรก
โอเคไหมคะโอเคนะคะ
ระวังร่วง
บาย